มาดูไอ้อ้วนฮังเลจอมขี้เกียจ ดึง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 หันหน้าหันหน้าหันหน้า ดึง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  นี่ฮังเลแปลงร่างฮังเลแปลงร่างได้หลายรูปแบบเดี๋ยวจัดให้ดู หนึ่งสอง สามดึง อะไรเอ่ย อ่ะฮังเล ตึง เดือด ดึง ดึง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  ฮังเลทำกลมๆเนี่ย กลมๆโอ้ จะไปนอนใช่ไหม ฮังเลจะนอนอีกแล้วอ่ะนอนนอนฉันให้เธอนอนโอเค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 นอนเลยนอน มา จะเอ